เนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกเนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2568 ณ บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่า ต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์ มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ และที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ให้เชิญไปปลูกใน 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยว่า ต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณา รวม 77 แห่ง คือวัด 44 แห่ง ศาสนสถาน 21 แห่ง สวนสาธารณะ 9 แห่ง และอื่นๆ 3 แห่ง วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลก เป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติ ตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในศาสนาพุทธ 3 เหตุการณ์ คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า โดยทั้ง 3 เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่สำคัญ มีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติ คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลพุทธคยา อำเภอเมืองพาราณสี สาธารณรัฐอินเดีย เป็นพันธุ์ไม้ที่พุทธศาสนิกชนสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล